สิบแปดกับยี่สิบหกครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลงตัวที่ห้าสิบหกกิโลกรัม
สุขช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดครับ ไม่ให้เสียชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ของแมทธิวดีเลยครับทางด้านของริคาโด อัลวาเรสครับ
แม่แต่ว่าจั่วหัวจั่วหัวแบบนี้น่ากลัวเลยครับ
วันนี้ไม่กลัว
เดี๋ยวดูครับใครจะแตกใครจะเวอะใครจะหวะ โอ
โอ้โห
้ ยมาเลยครับ
แม่ก็ยังโต้ด้วยแข้งซ้ายนะครับโกมินครับเตะหลุดครับว่ายังไง แม่ยังยกกำแพงกั้นไว้ได้เลยครับโกมิน แม่ก็อย่างที่คุณเชื้อชายบอกแล้วครับโกมินกูมาแล้วครับประเภทจักจักวงวงครับ วันนี้จะมีฤทธิ์เดชเหมือนกับพระเอกหนังจักจักวงวงหรือเปล่า จ้วงแรกนะครับตอนนี้ครับริคาโด
โอ้ยเอาครับซ้ายกับขวาด้วยนะครับ สนุกแล้วครับแม่ เอฟ ซี บอกสายยาวสายยาวจะขาดใจครับ หวานใจหรือเปล่าครับอยู่ข้างล่าง
แม่เป็นซ้ายกับขวานะครับโอ้โห
โอ้ย
แม่นจริงๆครับ
เต็มวงเต็มวงดีเหลือเกินครับแข้งซ้ายของโกมิน แม่อย่างนี้สนุกครับ ไม่ประสานแข้งไม่ประสานงากันเอาต่างคนต่างออก ออกได้ออกไป จัดไปครับขวา ซ้ายสวนไหม
รอจังหวะครับริคาโด โอ้โห แม่เริ่มจะเข้าฝักเข้าฟอร์มแล้วครับแข้งซ้ายของโกมิน
เอาละครับ อย่างที่เน้นไว้ครับต้องชิงกันศาสตร์ครับ แม่ ตะแคงข้างปะแป้งรอเลยครับชายโครงของทั้งคู่ เพราะฉะนั้นต้องยกบังยกเก็บให้ดีนะครับ ใครจะเร็วใครจะแม่นกว่ากันขวามาซ้ายไปอ่ะแม่งยังติดแข้งอยู่ยังติดการ์ดอยู่ครับ
พยายามจะเข้าไปฟันศอกนะครับริคาโด ก้าวไปใกล้ๆสืบไปใกล้ๆ แข้งขวามา
นี่ครับพอยกบังมันก็ช่วยผ่อนช่วย support นะแม่ดันลงไว้ไม่มีอะไรครับแบบนี้ครับ สบายมากครับ ไม่เสียอาการไม่เสียทรงไม่เสียแต้ม ว่ากันที่อาวุธล้วนๆครับ
อ้าวหลุดครับโอ้โหเจอหมัดซ้าย
ลุด แม่เกือบไปเกือบไปครับ
อมยิ้มครับ
นี่เจ้ากุดกตัญญูนะครับ ไป ร่วมเชียร์อยู่วันนั้นนะครับ
ประสานแข้งเลยนะครับซ้ายกับขวา
โอ้โหเตะข้ามหัวเลยครับซ้ายของโกมิน
เดือนครับ แต่ดูเหมือนว่าจะกล้าออกเยอะเลยนะครับอาวุธของโกมิน
ก็เริ่มจะจับจังหวะได้ครับแม่
โอ้ยดึงศอกกลับ
ไม่ธรรมดาครับชาวต่างชาติ กล้าโชว์กล้าฉายนะครับ มาซ้อมอยู่ค่ายคงสิทธาครับ พิธีกรรายการของเรานะครับชื่อดังครับแมทธิวดีน ไม่จะยกเท สะบัดหลุดแล้วนะครับตอนนี้โกมินไม่ให้จับแล้วอ่ะ
ต้องเดินครับโกมิน
กรรมการโอ้เตือนเลยครับกรรมการ
ให้มีเสน่ห์นิดนึงครับแปรต้องเดินหน่อยครับโอ้โหเจอศอกของริคาโด
อ่ะอาจารย์ขอมาเดี๋ยวผมจัดให้ครับ ไม่หนีแล้ว ไม่หนีแล้วซ้ายอ้าวซ้ายซ้ายเอาแล้วครับ
โอ้โห
แหมพอเติมเต็มพอไม่หนีก็สนุกแล้วครับ
นี่นะครับของดีมีให้โชว์ครับแข้งซ้ายของโกมินครับต้องออกบ่อยๆ ซ้ายอัดเข้าไป
โอ้โหสับศอกเอาครับมาแล้วครับศอกเฉือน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 
แม่เดี๋ยวต้องได้เรื่องเลยครับเฉือนกันไปเฉือนกันมานะครับตอนนี้ยังไม่มีใครแตะนะครับหน้าตายังใสกิ๊กกันทั้งคู่ เข็นล้มลงไป
อ่าเดาใจดูก่อนครับใครจะแหกโค้งก่อนกันครับ แตกไม่แตก จะมาช่วงไหนครับแฟนๆโอ้โหหักศอกไม่ถึงครับ
จิ้มลำตัว โอ้กระโดดฟันเลยครับ
อ้าวฟันคืนมา
อือหือ แหม่แข้งซ้ายยังกดรีโมทเลยครับตอนนี้ครับโกมิน เข้ามาใกล้อยู่ในระยะแข้งกระสาดแข้งซ้ายตลอด แต่ว่ายังไม่ยุบนะครับริคาโด อัลวาเรสเจอเข้าไปเยอะๆ
ริคาโดก็กล้าโชว์เหมือนกันครับไม่มีกลัวนะครับดูครับทีต่อทีเลยครับ
แม่ซ้ายขยันครับตอนนี้ครับซ้ายผ่านตลอดครับโกมิน โอ้โหแต่ว่าดูเหมือนว่าลูกขยันครับความเพียรพยายามอยู่ที่ทางด้านของริคาโดเจอหมัดซ้ายครับ
แม่เดินเข้าไปให้เตะอยู่แล้วนะครับต้องมีหน้าที่เตะครับทางด้านของโกมิน
อ่ะคนละแข้งครับ
อ่าครับต้องมีน้ำหนักด้วยครับออกอาวุธไปครับ เตะก็ต้องมีแรงเหวี่ยงจากสะโพก หมัดก็มีแรงส่งจากหัวไหล่นะครับ ออกไม่ออกออกไม่ออกซ้ายอ้าวดันโดนเข็นลงไป
โอ้โหเห่งื่อแตกพักเลยครับแมทธิวดีน
แม โอ้ โหดูครับ สวมหมวกสองใบครับ ทั้งพิธีกรทั้งหัวหน้าคณะ ลุ้นไหลโอ้ยโดนศอกตั้งของอันวาเลสเข้าไปแล้วครับ
หน้ายังเหนียวครับไม่เป็นไรครับโกมินบอกมาเลย
จะแตกยกไหนครับเพราะเป็นยกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวดูว่าใครแตกครับ
แม่ฟันเลยครับตอนนี้ครับเริ่มจะมาแล้วครับศอกของริคาโด อัลวาเรส ยันไว้ครับถีบยันไว้ครับโกมินครับ โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าว
เตะขวา
เล่นของสูงเลยครับอ้าว อ้าวแล้วครับเฮขึ้นมาอีกแล้ว กล้าโชว์จริงๆครับทางด้านของริคาโดอัลวาเลส
โอ้แทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับตอนนี้ครับริคาโดอัลวาเลสครับฮุกซ้ายกระโดดเข่า
แม่ยิ่งต่อยแกยิ่งคึกคักคึกคักเลยครับทุกครับ โกมินโกมินว่าไงแม่ซ้ายแม่ปัดปลายเท้า รู้สึกจะช้าลงแล้วครับโกมินอ้าวขยันหน่อยขยันหน่อยอ้าวเจอศอก
แม่ศอกสะบัดไปสะบัดมาครับ
ดูดู ทำท่าจะซึมๆเหมือนกันครับโกมินครับ
แม่ทีมงานตะโกนเลยครับบอกให้เดินเลยครับไปถอยอย่างนี้ก็โดนสิครับเจออยู่คามุมเลยครับตอนนี้ครับโกมิน แม่เริ่มมีหันรีหันขวางแล้วครับ ตอนนี้ใครก็ช่วยไม่ได้แล้วครับนอกจากช่วยตัวเองนะครับ
บนเวทีนั้นตัวต่อตัวแล้วนะครับกองเชียร์พี่เลี้ยงทีมงานนี่ได้แต่ตะโกนครับ แต่ว่าตะโกนไปแล้วพละกำลังอาวุธจะออกหรือเปล่าแม่นี่ทีมงานครับ นักมวยจากต่างประเทศครับ มาเรียนมวยด้วยมาดูของจริงในขอบเวทีด้วยครับ
อ่ะจิ้มลำตัวครับริคาโดอัลวาเรส แม่ฟันศอกไปครับ ทั้งหมัดทั้งศอกตอนนี้สลับกันแล้วครับริคาโดอัลวาเรสมีแข้งขวาตาม
โอ้ทีต่อทีนี่ก็เริ่มกระเด็นแล้วครับโกมิน โอ้ยโกมินซ้ายซ้ายยังไงครับซ้ายแปะๆแล้ว ซ้ายแปะๆแล้วเจอพายุเข้าไปแล้วเสียบเข้าไปแล้วเอาลากมาตีอีกชุดหนึ่งเอาหักล้มไป
โอ้โหดูเหมือนเปรี้ยไปเลยครับโกมินครับเจอเข่าของริคาโดอัลวาเรสครับแม่เดินตามติดเลยครับไม่ให้หายใจครับ
โอ้ย โดนแทงซ้ายตัวโยนโดนหมัด ปากทำท่าจะเขียวเลยนะครับ โอ้ยยืนด้วยหัวใจแล้วครับอ้าวหัก้ล้มไป
โอ ย แม่วันนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของปากเขียวนะครับมาในรูปแบบของละเลงเลือดครับแต่ว่าโกมินปากเขียวครับโอ้โหเจอ้เข่าครับ
โอ
กองไม่กองอยู่ไม่อยู่ครับอ่ะดวลศอกกัน อ่ะถีบยันครับลูกนี้สวยต้องตะแคงถังแล้วครับโกมิน
เอาอึดไว้อึดไว้นิดเดียวนิดเดียวครับ
โอ้ยแตกนะครับบริเวณใต้ตาซ้ายของริคาโดอัลวาเรสครับ
เอา
แม่น่าจะเจอศอกของโกมินเลยครับ
อ่าครับ เห็นข่าวเลือดแล้วโกมินเห็นข่าวเลือดแล้ว ทีมหมูปิ้งอร่อยจุงเบยว่าไงครับออกไม่ออกซ้าย ไม่อย่าถอยเยอะครับโกมิน โอ้ยเหมือนเอาหมัดซ้ายไปแปะไปวางครับกวาดล้มลงไป
แม่น่าจะโดนศอกของโกมินเลยครับบริเวณแผลของ ริคาโดอัลวาเรสครับ เดินบุกอยู่เพลินๆครับไปเจอศอกซะได้แต่ว่ายังเดินลุยอยู่ครับริคาโดโอ้โหออกเสมอกันครับแม่ต้องมาเจอกันใหม่เลยครับคู่นี้